มันลอยลอยไปเลย
อะไรลอยไปเลย
พี่ฝนมาปะ
ไหนไปชี้ให้นโบดูซิขี้ฝุ่นอยู่ไหน
นี่
ฮะ
พี่ฝนหายไปแล้ว พี่ฝนหายไปแล้วไหม
มาอีกแล้วอัญญาขี้ฝุ่นมาอีกแล้วไปดูดิ
เอาเบบี้ชิคเก้น เจอพี่ว่า
เอ้า
พี่เขานอนก่อน ยังนะ
<laughs>
Baby chicky, I got baby chicky. I got your baby, I got your baby chicky. I get baby chicky.
ตัวอะไรคะวะฮะ
Baby chicky. Little baby chicky.
น่ารักไหมเบบี้ชิคเก้น
Baby chicky.
น่ารักไหมคะ
เอามือมา
อุ้ยอะไรอ่ะ ในนั้นมีอะไรคะ
แล้วเอา baby chicky เนี่ย ตากัดมือแล้ว
เล่นอะไร
มีแค่คนอีกไหม ที่ผมมันลอยลอยไปเลย
อะไรลอยไปเลย
ที่ผมมาปะ
ไหนไปชี้ให้นโบดูซิขี้ฝุ่นอยู่ไหน
นี่
ฮะ ไม่เห็นเลย ไปจับมาสิไปจับมาให้ดูหน่อย <laughs> โอ้ ไอวาไม่จับขี้ฝุ่นแล้วเหรอ
พี่ผมหายไปแล้ว พี่ผมหายไปแล้วไหม
มาอีกแล้วอัญญาขี้ฝุ่นมาอีกแล้วไปดูดิ
อ๋อคือเจ็บ
มีอีกปะมีขี้ฝุ่นอีกปะ
ไม่มี
ใครจัดการขี้ฝุ่น อัญญาจัดการขี้ฝุ่นเหรอ
เยอะมากเลย
ฮะ
ไปแล้วที่ผมไปแล้ว
อัญญาจัดการเหรอคะ ใช่ไหม ใครเป็นคนจัดการขี้ฝุ่น
เอาว่าแล้วก็เอาว่า ว่าน้ำไหลแล้ว ว่า ว่าเลย ยังไม่นะ อันนี้จะพีไหม ที่อาย ไปชิคมาเก็ไป ป่า ไปชิคมาเก็ป่า ไปชิคมาเก็ป่า
ไปไหนนะ ไปไหนนะอัญญา
ไปชิคมาเก็ เอา ไปไอ้น้ำ
ไปซื้ออะไรที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
เอาไปไอ้น้ำอะไร Come, come, come.
โอ้